มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดแทด เก็บเห็ดแทด นี่นี่เด้อเห็ดแทด ได้กินไปเนาะ ปีนี้ นี่แหละในรอบหลายปีมาเก็บเห็ดแทดนี่ หรือว่าเห็ดต่อเฟี้ยงเนาะ เพิ่นเอิ้นอีกหนึ่งเอิ้นว่าเห็ดต่อเฟี้ยง ยายจอยเก็บได้หลายเติบแล้ว ใกล้สิพอแจงให้ผู้เฒ่าแล้วล่ะ เทิงเก็บเทิง เทิงคิด หลายคักเด้พุ่นน่ะ ขาวอากลากอยู่ แต่ว่ามันเหี่ยว มันเหี่ยวแล้ว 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 ออกแต่มื้อเช้านี่มันเหี่ยว จ้อยก็สิหาเอาแต่ดอกมันซื่นๆอยู่เนาะ ดอกมันซื่นๆซ้ำมันซื่นอยู่นี่ ดอกน้อยๆมันซื่น กำลังพอดีเลย จ้อยสิบ่ทันเด็ดขาออกดอกเพราะว่าถ้าไปเด็ดอยู่ เฮียนตอนล่างเนาะนี่ เห็ดแทดเห็ดแทด หรือว่าเห็ดกอกอเฟียงเห็ดต่อเฟียง เอิ้นเห็ดต่อเฟียงเนาะ ได้หลายเติบละอีกน้อยก็พอดอก เพราะว่าคันเก็บโดนมันสิอั่น เหี่ยวก่อนเห็ดน่ะ เห็ด กอเฟียง นี่พี่น้องมันออกแต่มื้อเช้านี่มันเหี่ยวแล้วเด้นี่ บ่เอามันเหี่ยวแล้ว เอาดอกซื่นๆอยู่ หาเก็บเห็ด เห็ดแทดเห็ดแทด เห็ดแทดเห็ดแทด ดอกกำลังงาม ดอก ดอกใดที่มันเหี่ยวจั่งซี้ยายจ้อยสิบ่เอาเด้นี่ดอกจั่งซี้ มันเหี่ยวยายจ้อยสิเอาดอกซื่นๆจั่งซี้ หาไปเรื่อยๆ ใกล้สิพอแกงละเก็บให้ผู้เฒ่าแกงให้ผู้เฒ่ากิน ผู้เฒ่ามักซะแล้วเห็ดแทดเนาะ ในรอบหลายหลายปีแล้วเด้บ่เก็บเห็ดแทด หลายเด้ หลายแต่ว่ามันเหี่ยว ค่ำ เก็บมื้อเช้านี่สิพอดีอยู่ เก็บมื้อเช้านี่สิพอดี เอาจั่งใดก็ส่ำนี้ก่อนยายจ้อย อ่ะ ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า